ใครจะเชื่อแก่งกระจานเพชรบุรีมีรีสอร์ทสไตล์สวนน้ำซ่อนอยู่
ขับรถจากกรุงเทพแป๊บเดียวก็มาถึงเราอยู่ที่ Together Resort รีสอร์ทสไตล์สวนน้ำนะพอไปถึงก็มีรถกอล์ฟมาบริการรับเราให้ไปเช็คอินนะพอถึงเคาน์เตอร์เช็คอินก็เช็คอินเสร็จเขาก็พาเราไปแนะนำสถานที่แล้วก็ไปส่งเราที่พักถึงแล้วนะที่พักสไตล์รีสอร์ท3ชั้นนะมีตึก A กับตึก B เราอยู่ที่ตึก A นะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้างนะในห้องกุญแจเป็นแบบคีย์การ์ดเปิดเข้าไปดูในห้องโอ้โหกว้างขวางมากเตียงน่านอนสุดๆอ้าวนี่ตัวอะไรเนี่ยห้องน้ำก็สะอาดอุปกรณ์ครบไปดูด้านนอกก็จะเป็นระเบียงให้เราออกไปยืนชิลๆดูสวนน้ำไปเรื่อยนะเราอยู่กัน2วัน1คืนนะที่นี่อ้าวมีมินิมาร์ทด้วยไม่อดแล้วหลังจากนั้นก็ไปเดินสำรวจนะมีห่วงยางไว้บริการแบบนี้แบบนี้แล้วก็มีเสื้อชูชีพไม่ต้องห่วงเลยใครว่ายน้ำไม่เป็นก็สนุกกับที่นี่ได้นะและมีผ้าขนหนูไว้บริการด้วยใครหิวก็ไม่ต้องกลัวแวะฝากท้องที่ปาล์มเลสตอรองได้เลยสวนน้ำเราเริ่มที่ทะเลเทียมนะเขาจะเปิดคลื่นเป็นเวลานะยังไงก็คอยฟังประกาศนะหลังจากนั้นก็ไปเดินสำรวจในสวนน้ำโอ้โหน้ำสีสวยมากน่าเล่นสุดๆวันนี้เรามา survey ก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจัดเต็มนะโซนเด็กเล็กจะมีเรือไวกิ้งแบบนี้แบบนี้ตามมาด้วยสไลเดอร์โซนมัธยมนะและท้ายสุดคือสไลเดอร์ที่สูงมากๆอันนี้เป็นเรียกว่าโซนเด็กมหาลัยเลยโอ้โหแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาแกล้งคุณเมียกันที่นี่นะโอ้วันนี้ให้เธอเดินชิวๆชมไปก่อนวันที่2ที่สวนน้ำเช้านี้หลังจากกินข้าวเช้าเราก็พาเมียมาแกล้งที่สวนน้ำกันเลยนะไปทำท่าพร้อมใส่ชูชีพพร้อมช่วงเช้ายังยิ้มแย้มแจ่มใสเริ่มจากสระอนุบาลไปก่อนนะก้นแอบกระแทกน้ำเบาๆนะเธอบ่น
เอานู่นก่อนไหมมัธยม
<laughs> แล้วก็พาเธอไปต่อที่สระมัธยมนะโอ้โหดูเธอจะสนุกขึ้นมากเลยนะ เดี๋ยวลองเข้าไปถามดูว่านะเธอจะรู้สึกยังไงนะป่ะ
โยก่อนนะ ไปไหนต่ออันใหญ่
เออเออไม่ไปแล้ว
หลังจากรวบรวมความกล้าก็ถึงเวลาของชั้นบนสุดนะพร้อม 3 2 1 go หลังจากได้ลองเล่นเธอบอกโคตรสนุกหลังจากนั้นก็มาถึงเวลาในการล่องแก่งนะหรือการล่องด้วยห่วงยางไปเรื่อยๆนะน้ำแบบสีสวยมากๆบรรยากาศโคตรชิลเลยนี่ดูเธอฟินมากๆเลยโคตรสวยเลยที่นี่นะมองจากตรงนี้โซนนี้จะเป็นโซนไดโนเสาร์พ่นน้ำนะเหมาะกับเด็กมากๆปิดท้ายด้วยโซนทะเลเทียมของ Together Resort นะโอ้โห แบบว่าคลื่นโคตรแรงเลยนะแต่ก็สนุกตรงนี้นางชอบมากๆอีกที่หนึ่งนอนลอยคอปล่อยใจปล่อยกายไปกับทะเลเทียม
แนะนำเลย Together Resort แก่งกระจานนี่เอง